สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ รีวิวการ์ดนักฟุตบอลอีกหนึ่งใบนะครับ วันนี้เป็น Kyle Walker นะครับในชุดแมนซิตี้นะครับสำหรับใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบรันนะครับ มาจากกล่องท็อปนะครับ เป็นท็อปโคมนะ ส่วนใบนี้รันอะไรเลขอะไรเรามาดูด้านหลังครับ นี่ฟรึบ 15/99 ครับ ใบนี้เนี่ยคือรันใบ มี 99 ใบเนาะสำหรับเซตสีนี้นะ เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่สวยงามนะครับ นี่นะฮะ Kyle Walker นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่ก็เป็นด้านหน้านะ จากกล่องท็อปโคมนะครับใบนี้เนาะหรือว่าเป็นอีกหนึ่งใบรันเนาะ ก็สวยงามนะครับนะเลขสวยนะเลข 15 นะครับ นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับแฟนแมนซิตี้เก็บคอลเลคชันในแมนซิตี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ยินดีที่ให้ข้อมูลหรือยินดีที่จะแบ่งปันเนาะยังไงก็ฝากการ์ดใบนี้ด้วยครับ ไว้ ติดตามผมแล้วก็มาดูเนาะการ์ด ใบใหม่นะครับ ว่าผมจะเอามารีวิวใครนะครับนะก็วันนี้ก็ฝาก Kyle Walker ไว้ด้วยนะครับในวันนี้ก็สวัสดีครับ